สวัสดีครับพี่น้องมากินตำบักหุ่งจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ ตำบักหุ่งเหิ่ม ครับ ต้มหมูสามชั้น ไข่ต้มครึ่งฟอง ฟองหนึ่งแหละแกได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> มันติดเปลือก บักพริกเกินประมาณเกินห้าสิบเม็ดอยู่ดอกจ้ะ ไม่น้อยๆอืมไม่ซ้ำ อืมไม่หน่อยครับ นัว ย่ำหิวข้าวมาไข่ต้มซื้อกระแสบเนาะจ้ะ อืม อืมพี่น้องเลย <coughs> อยากให้มันนั่งกินน้ำเด้ สมัครน้ำปลาแดก มีเป็นพี่น้องเพิ่นเคยเมนมาถามก็บ่เห็นพี่เจนนี่กิน กินข้าวก็บ่เห็นกินน้ำจักเทื่อ <coughs> เจนนี่กินข้าวอ่ากินน้ำตอนเฉพาะกินอิ่มค่ะกินอิ่มแล้วก็กินน้ำปิดกล้องล่ะ <coughs> หรือเวลาสำมักหรือข้าวติดคออีหลี เพราะแต่พอสมัยตะกี้อีพ่ออีแม่เพิ่นบ่ให้กินข้าวค่ำน้ำค่ำจ้ะ คนโบราณเพิ่นบ่เพิ่นอ่าคนอีสานเนาะ อาจเป็นบางบ้านดอกจ้ะอาจจะเป็นได้บ้านเจนนี่บ้านผู้อื่นก็เป็นบ่ฮู้นำเนาะ พ่อข่อยกับแม่ข่อยบ่ให้กินข้าวค่ำน้ำค่ำจ้ะ เพิ่นให้กินเฉพาะกินข้าวอิ่มแล้วค่อยกิน หรือข้าวติดคอแค้นข้าว จ้ะ ค่อยกินได้ <coughs> ก็เลยติดนิสัยมาแต่พูดแล้วจ้ะเลยกินข้าวถ้าบ่แค้นดีๆก็บ่กินน้ำ นอกจากกินอิ่มแล้ว เป็นหยังเพิ่นบ่ให้กินบ่ฮู้กัน อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนมัน มันแห้งแล้งน้ำมันไกลเพิ่นไปหาบน้ำกินไกลมั้งพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้ประหยัดน้ำใช้มันไปตักไกล น้ำใช้น้ำกิน เวลาตักกินก็บ่ให้ตักหลายให้ตักพอกิน ถ้าตักหลายกินบ่หมดมันเทถิ่มสินะ อาจจะเป็นสั้น เพราะว่าน้ำฝนนี่ก็บ่พอใช้ดอกจ้ะเพราะว่า คนสมัยก่อนบ่ใครมีตุ่มใหญ่มีแต่ตุ่มไหไผ่กับโอ่งมังกรล่ะใหญ่สุด อยู่น้ำไห้น้ำน้ำจะหายไพ่ละจ้ะหน่วยน้อยๆซ้ำนี่ เพิ่นก็เลยประหยัดใส่มั้งคิดว่านะ <laughs> หรือมันจะขาลำเอียงก็บ่รู้ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า บ่ให้กินข้าวค่ำน้ำค่ำ กินอยู่จ้ะน้ำ แต่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วพุ่นล่ะ หรือเทื่อใดสมักหรือแค้นพุ่นล่ะก็สิมากินให้พี่น้องเบิ่ง คนสมัยนี้เขาเจ้ากินน้ำพลลิตรไงเพิ่นบ่ได้ไปหาบไปหยัง ก็เลยจะ เอามาตั้งข้างๆโลดกินข้าวไปนำกินน้ำไปนำ อืม ฟันดอกว่า อืม มักหลายของมันมัน <laughs> ว่ามันจะอ้วนนะจ๊ะ คอเลสเตอรอลเห็นเป็นมันสิมันก็บ่สูงส่ำอาหารทะเลเด้อจ้ะ อาหารอาหารทะเลบางอย่างคอเลสเตอรอลสูงกว่าหมูสามชั้นจ้ะ อย่างพวกหอยนางรมหอยแมงภู่หอยพวกปลาหมึกปลาหมึกสิ ระวังไว้โลดพวกโลกหุ่นโลกหุ่นบ่กินข้าวดอกกินยำดีกว่ากินอาหารซีฟู้ดดีกว่าเขาไปอ้วนนั่นแหละค่ะอาหารซีฟู้ดแหละคอเลสเตอรอลสูงกว่าหมูสามชั้นจ้ะ เพื่อได้จ้ะ อืม เขาจะข้ามกัน อืมมันเผ็ดหรอก อืมแม่จะจือเอาแซ่บหลาย ตำหุ่งก็ไม่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้อง อืม ไปแล้วจ้ะ <coughs> ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกเมนทุกได้ทุกกำลังใจจ้ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า เริ่มที่อ้อบาย เดี๋ยวน้ำข่อยกับไม่ยุน ปิดคลิปขอขจินจ้ะ